สวัสดีครับ พามาชมเมรุจิตกาธานของหลวงปู่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมนะครับสำหรับงานที่จะประชุมเพลิงสรีรสังขารหลวงปู่ในวันที่ 9 ตุลาคม 2564 นี้นะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ไม่มีกลดนะครับ ไม่มีมุงกลดก็จะคือทำแบบนี้เลยนะครับ ประชุมเพลิงก็นำวันที่ 9 วันที่ 8 นะครับ เคลื่อนสรีรสังขารหลวงปู่มาที่จิตกาธานนะครับ มาที่เมรุนะครับ แล้วก็จะประชุมในลักษณะนี้เลยนะครับ ไม่มีมุ้งกลด ตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็ได้ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ประดับตกแต่งดอกไม้นิดหน่อยนะครับ ไม่มากครับ ตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ที่สั่งไว้ครับ ไม่ให้มีอะไรมากมาย ไม่ให้จัดสวยงามเกินไปนะครับ โอเค พาชม ใช้พรมสีเขียวนะครับ เป็นเรียบง่ายครับ สมภูมิกรรมฐานครับ เหมือนกับหลวงปู่แบนนะครับ ที่ท่านเป็นตัวอย่าง หลวงปู่แบน หลวงปู่พัน หลวงปู่สมภารนะครับ รูปที่สี่ก็หลวงปู่สวาทของเรานะครับผม เป็นตัวอย่างความเรียบง่ายนะครับ สมกรรมฐานที่ไม่มีอะไร ดอกไม้อะไรเยอะแยะมากมายครับ ประดับพอ ครับ เอาบรรยากาศมาฝากวันนี้เป็นการเปลี่ยนดอกไม้ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ถวายหลวงปู่นะครับ ก็ทำไม่ตกแต่งอะไรมากมาย แต่ว่าก็เรียบง่ายสวยงามนะครับ ตามปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐาน โอเคครับ บรรยากาศมาให้ชมกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นพระประธานครับ เวลาพ่อแม่ครูอาจารย์มาก็จะมากราบพระประธานก่อน ตกแต่งดอกไม้ใหม่ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นรูปของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ แล้วก็ผ้าไตรพระราชทานที่ท่านประทานมาร่วมงานในงานประชุมเพลิงสรีรสังขารหลวงปู่วันที่ 9 ตุลาคมนะครับ เป็นอาสนะของสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่นั่งฟังธรรม ก็จะมีพื้นที่ให้ญาติโยมมากราบนมัสการนะครับ อันนี้เป็นฝ่ายถ่ายทอดสดครับ พี่อดิน พี่เจี๊ยบธนกร แล้วก็พี่พัชรินทร์จันทร์ทองครับ ขาประจำของเรา